เรียบร้อย คุณต้องใช้ไอ้ตัวคีบไหม มันง่าย ตัวคีบก็มี ทำไมไม่ เอ้า
ผมมากินเด้อพี่น้อง หัวปีต้ม ต้องเอาอันที่มันสุดเครือแล้วเด้อนะครับ กล้วยนะครับ ของผู้อื่นก็ได้ เพิ่นบ่หวงดอก ผู้ลางคนเพิ่นบ่ฮู้จักว่าอันกล้วยสุดแล้วบ่เอาปีออกจักเทื่อ มันก็ไปลงปีพู้นแหละ มันบ่ได้ลงอันหัวมันเด้ กินง่ายอยู่ง่ายครับ อ่ะ การใช้ชีวิตผมจะสอนลูกสอนเต้าเสมอว่า ให้ใช้ชีวิตแบบพอเพียง เหมือนเสด็จพ่อ ร.9 ทรงตรัสไว้ว่าให้ประชาชนอยู่แบบพอเพียง เศรษฐกิจพอเพียงนะ บ่ต้องอิหยังมากมาย ผักนากลางหญ้าปลูกเอาเอง อะไรที่มันลดค่าใช้จ่ายได้นะครับ และอย่างหนึ่งก็คือความปลอดภัยในด้านการกินนะครับเนาะ ปลูกผักกินเองหรือว่าอยู่ในเรือกสวนไร่นาเจ้าของเนี่ย มันจะปลอดสารพิษ 100% เลย ผมบอกเลย นี่ครับ บ่ต้องพิถีพิถันอย่างมากมายครับ ผัดบวบใส่ไข่ อ่ะ พร้อมเสิร์ฟ
นะคะพี่น้อง กินข้าวเที่ยงนำกันจ้าวันนี้
มาเอาไข่มา สี่ลูก ห้าลูก เอามา สี่ลูก
นี่พี่น้อง มาฮอดกะเฮ็ดกับข้าว อ่ะ เอาอีกไหม เบิ่งลอดตาข่ายพี่น้องว่าเราเฮ็ดหยังกิน <laughs> อ่ะ มาฮอดก็ลงมือเฮ็ดเลยจ้ะ เฮ็ดกับข้าวบ่มีสูตรตายตัวเลยจ้ะ แล้วว่า ผู้ใดอยากใส่อันใดก่อนก็ใส่จ้ะ อยากลงอันใดก่อนก็ได้พี่น้อง ว่าแต่แซ่บแม่นบ่
จำสูตรบ่ได้
จำสูตรบ่ได้ <laughs> ย่างดีๆ สิไปเตะอันกระทะใหญ่ข่อยเด้เจ้า
นี่อันนี้ก็ต้มผักเด้นี่พี่น้อง
ใส่ เอาเจ้าต้มผักนำติเฒ่า โอ้ย ว่าแม่นเรางุ้มอิหยังพี่น้องจ๋า นี่ หัวปีพี่น้อง หัวปี หัวปีอยู่อั่น ของเฮานี่แม่นบ่ค่ะคุณ หัวปีที่อยู่อั่นทุ่งนานี่แหละจ้ะ อ่ะ พี่น้องจ๋า เมนูถั่ว บวบผัดไข่ตามเคยจ้ะ ครั้งที่แล้วเตยเฮ็ด ครั้งนี้พี่มอดเฮ็ดเด้อ มา ข้าวเที่ยงนำกันเด้อพี่น้อง กับครัวคำมอสมื้อนี้ค่ะ มีต้มผักกับบวบผัดไข่ค่ะ ใส่เครื่องปรุงลงไปจ้า แม่นหยังน้อบัดนี้พี่น้อง หาหยังอีกซั่นเนี่ย บรรยากาศช่วงบ่าย แดดนะจ๊ะ เป็นตาฝนตกอีกบ่เนี่ย
เติมบวบผัดไข่ครับพี่น้อง เติมซอสลงไปครับ เอ๊ะ น้ำมันหอยอยู่บ่เหรอ
บ่แน่ใจ อาจจะหมด
น้ำมันหอยเบิดบ่
อาจจะหมดค่ะ
น่ะ แนวแซ่บ
เอ้ย บ่เป็นหยัง
ในกระติกนี่เด้ เดี๋ยวไปเบิ่ง
แซ่บคือเก่า
เบิ่งอาหารไปก่อน
อุ้ย หอมๆ
ไปใกล้ๆ ซูมไปใกล้
หอม ควันมันถืกมันก็สิเป็นฝ้าแหม กล้องก็บ่ชัด โอ้ ชัดอยู่พี่น้อง ชัดอยู่
โอ้ย เสียแล้ว ใกล้ๆ เนาะ นะ ส่ำใดก็เอาส่ำนั้น
ซีอิ๊วขาวข้างบน
บ่มี
ซีอิ๊วขาว ใส่ซีอิ๊วขาวแทนได้บ่ บ่ต้องใส่น้ำปลาแหม เอาแล้วแต่ผู้มักนะพี่น้อง
มันบ่เสียหรอกพี่
บ่ค่ะ ปรุงตามใจชอบพี่น้อง ปรุงตามใจชอบไปเลย มักแบบใดปรุงเอา
เนี่ยกินเบิด น้องเอ้ย
แซ่บแล้ว แค่นั้นพอจบ บ่ต้องอะไรมากมาย ป๊าด มาฮ้อนเอาแฮงแท้
ตกกะตกมากฝนเอ้ย
มันฮ้อนมันเอาเนาะ ค่ะ น้ำร้อนหนึ่ง นิดหน่อย
ถ่ายภาพนิ่งแล้ว นี่ปลาแดกบองครับพี่น้อง ปลาแดกบองมาจากอำเภอห้วยแถลงเมื่อคืนครับ ผมกินเบิ่งแล้วเมื่อคืน โอ้ เพิ่นคือเฮ็ดแซ่บแท้วะ สนุก นี่ ปลาแดกบอง
ป๊าด เป็นตาเผ็ดดีแท้
แซ่บตัว แล้วบัดนี้ก็สิมีส้มพร้อมเด้พี่น้อง มีส้มพร้อมเด้
โอ้ พี่น้องเบิ่ง น้ำลายแตก
พริกหน่วยไปอยู่ไส
พริกหน่วยก็อยู่ในตู้เย็นหรือเปล่า
พี่น้อง
อันนี้ส้มหมู
ส้มหมูครับ
นี่ค่ะ ส้มหมู มื้อนี้จะส่งลูกค้าเรียบร้อยแล้วเด้อ เนี่ย อ่ะค่ะ สำหรับคลิปนี้ ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนจ้า จะค่อยพบพ้อกันคลิปใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ กินข้าวเที่ยงนำกันจ้า สวัสดีจ้า